เครื่องบินขับไล่ F สี่ Phantom ไอ ไอ ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประวัติศาสตร์การบินทหารของโลก และยังเป็นเครื่องบินที่มีบทบาทสำคัญกับกองทัพอากาศไทยในช่วงเวลาหนึ่งด้วย แม้ว่าในปัจจุบันจะปลดประจำการไปแล้ว แต่ชื่อของ F สี่ Phantom ไอ ไอ ยังคงถูกพูดถึงเสมอในฐานะเครื่องบินรบระดับตำนาน ที่ทั้งทรงพลังดุดันและเปลี่ยนโฉมหน้าการรบทางอากาศไปตลอดกาล F สี่ Phantom ไอ ไอ ถูกพัฒนาโดยบริษัท McDonnell Aircraft ของสหรัฐอเมริกาในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เดิมทีออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องบินขับไล่สำหรับกองทัพเรือสหรัฐ แต่ด้วยสมรรถนะที่โดดเด่นทำให้ต่อมาถูกนำไปใช้งานโดยกองทัพอากาศและนาวิกโยธิน รวมถึงถูกส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลก หนึ่งในนั้นคือประเทศไทย จุดเด่นแรกที่ใครเห็นก็ต้องจำได้ทันทีคือรูปลักษณ์ของ F สี่ Phantom ไอ ไอ ตัวลำมีขนาดใหญ่หนักและดูแข็งแกร่งแตกต่างจากเครื่องบินขับไล่ยุคก่อนที่มักจะมีขนาดเล็กและเพรียวบาง F สี่ เป็นเครื่องบินแบบสองที่นั่งมีนักบินและเจ้าหน้าที่ควบคุมอาวุธนั่งเรียงกันทำให้สามารถทำภารกิจได้หลากหลายมากขึ้น ทั้งการสกัดกั้นการโจมตีภาคพื้นและการลาดตระเวน ในด้านสมรรถนะ F สี่ Phantom ไอ ไอ ถือว่าเหนือชั้นมากในยุคของมัน เครื่องบินรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ไอพ่นแบบเทอร์โบเจ็ตสองเครื่อง ทำให้สามารถทำความเร็วได้มากกว่า สอง เท่าของความเร็วเสียงหรือประมาณแมค สองจุดสอง ความเร็วระดับนี้ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถือว่าน่าทึ่งอย่างยิ่งและทำให้ F สี่ สามารถไล่ตามหรือหลบหนีศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ อัตราการไต่ระดับก็เป็นอีกจุดที่โดดเด่น F สี่ สามารถไต่ขึ้นสู่ความสูงมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน เมตรได้อย่างรวดเร็วทำให้เหมาะกับภารกิจสกัดกั้นเครื่องบินข้าศึกในระดับความสูงมาก นอกจากนี้ยังมีพิสัยบินที่ไกลสามารถทำภารกิจได้นานโดยเฉพาะเมื่อมีการติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริม ระบบอาวุธของ F สี่ Phantom ไอ ไอ ก็ถือว่าล้ำสมัยมากในยุคนั้นเครื่องบินรุ่นแรกแรกถูกออกแบบมาให้เน้นการรบด้วยขีปนาวุธอากาศสู่อากาศเป็นหลัก โดยไม่ติดตั้งปืนกลภายในซึ่งสะท้อนแนวคิดการรบสมัยใหม่ในช่วงสงครามเย็น ต่อมาจึงมีการเพิ่มปืนกลเข้ามาในบางรุ่น เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการรบระยะใกล้ F สี่ สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศได้หลายแบบรวมถึงขีปนาวุธนำวิถีเรดาร์และอินฟราเรด ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งในระยะไกลและระยะประชิด นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกระเบิดโจมตีภาคพื้นได้จำนวนมาก ทำให้เป็นเครื่องบินอเนกประสงค์อย่างแท้จริง เมื่อพูดถึงการใช้งานในประเทศไทย กองทัพอากาศไทยได้นำ F สี่ Phantom ไอ ไอ เข้าประจำการในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อเสริมขีดความสามารถในการป้องกันน่านฟ้าไทยในยุคที่สถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังคงตึงเครียด F สี่ กลายเป็นเครื่องบินขับไล่หลักของไทยในช่วงเวลานั้น และเป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัยและพลังทางอากาศของประเทศ นักบินไทยที่ได้บิน F สี่ ต่างยอมรับว่าเป็นเครื่องบินที่ทรงพลังมาก แต่ก็ต้องการทักษะสูงในการควบคุม เนื่องจากขนาดใหญ่น้ำหนักมาก และมีความเร็วสูงการฝึกนักบินจึงต้องเข้มข้นเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามเมื่อสามารถควบคุมเครื่องบินได้แล้ว F สี่ ก็ให้ความมั่นใจอย่างมากในการปฏิบัติภารกิจ ในภารกิจป้องกันน่านฟ้า F สี่ Phantom ไอ ไอ ของไทยมีบทบาทสำคัญในการลาดตระเวนและสกัดกั้นเครื่องบินไม่ทราบฝ่าย ความเร็วและเรดาร์ที่มีประสิทธิภาพช่วยให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกล ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างยิ่งในยุคนั้น แม้ว่า F สี่ จะมีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมแต่ก็มีข้อจำกัดเช่นกันหนึ่งในนั้นคือการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงสูง ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาก็มากตามไปด้วย เนื่องจากเป็นเครื่องบินที่มีระบบซับซ้อนและใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในยุคนั้น นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่หลายประเทศ รวมถึงไทยตัดสินใจปลดประจำการ F สี่ เมื่อมีเครื่องบินรุ่นใหม่ที่ประหยัดและมีเทคโนโลยีล้ำหน้ากว่าเข้ามาแทนที่ ในเรื่องของราคาหากพูดถึงตอนที่ F สี่ Phantom ไอ ไอ ยังอยู่ในช่วงการผลิตราคาต่อเครื่องถือว่าสูงมากสำหรับยุคนั้น โดยเฉลี่ยอยู่ที่หลายล้านดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์ที่ติดตั้ง หากคิดเป็นมูลค่าในปัจจุบันราคาจะสูงกว่านั้นมากเมื่อรวมค่าอาวุธอะไหล่และการฝึกบุคลากร สำหรับประเทศไทยการจัดหา F สี่ ไม่ได้เป็นเพียงการซื้อเครื่องบิน แต่เป็นการลงทุนด้านความมั่นคงในระยะยาว ทั้งในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานการฝึกนักบินและการบำรุงรักษา ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญที่กองทัพอากาศไทยให้กับการป้องกันประเทศในยุคนั้น เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่อย่าง F สิบหก หรือ แจ๊ส สามสิบเก้า กริปเพนจะเห็นได้ว่า F สี่ Phantom ไอ ไอ อาจดูด้อยกว่าในด้านเทคโนโลยีเรดาร์ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และความคล่องตัว แต่หากมองในบริบทของยุคสมัย F สี่ คือเครื่องบินที่ล้ำหน้ามาก และเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้การพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นต่อๆมาประสบความสำเร็จ สิ่งที่ทำให้ F สี่ Phantom ไอ ไอ กลายเป็นตำนานไม่ใช่แค่ตัวเลขสมรรถนะหรือราคา แต่คือบทบาทในสนามรบจริงเครื่องบินรุ่นนี้ผ่านสงครามและภารกิจสำคัญมากมายทั่วโลก และในประเทศไทยเอง F สี่ ก็เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์กองทัพอากาศที่น่าภาคภูมิใจ แม้วันนี้ F สี่ Phantom ไอ ไอ จะไม่ได้บินอยู่บนท้องฟ้าไทยอีกต่อไป แต่ภาพจำของเครื่องบินลำใหญ่เสียงเครื่องยนต์คำรามและความเร็วเหนือเสียงยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้ที่เคยเห็น เคยบินหรือเคยทำงานร่วมกับมันสำหรับคนรักการบินและประวัติศาสตร์ทหาร F สี่ Phantom ไอ ไอ ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่คือสัญลักษณ์ของยุคหนึ่งยุคที่พลังทางอากาศกำหนดสมดุลของโลก และประเทศไทยก็เคยยืนอยู่ในจุดนั้นด้วยความภาคภูมิใจ